โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบ เดือนมิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานอย่าได้เสียเวลาของลูกไล่ตามถั่วชิกฟีหนึ่งกำมือ หรือสิ่งที่มีค่าเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวนี้จงมาเป็นผู้ช่วยของพ่อและยกย่องชื่อเสียงของพ่อ โดยเฉพาะสำหรับกุมารี คำถามของเมอรีในวันนี้อะไรคือสัญลักษณ์ของลูกๆที่เคลื่อนไปข้างหน้าในหนทางแห่งความรู้นี้ คำตอบลูกๆผู้ที่จดจำแผ่นดินแห่งความสงบและแผ่นดินแห่งความสุข และผู้ที่สติปัญญานั้นไม่ได้เร่ร่อนไปณที่ใดในเวลาแห่งการจดจำ ผู้ที่สติปัญญานั้นไม่มีความคิดไร้สาระผู้ที่สติปัญญานั้นถูกทำให้เพ่งรวม ผู้ที่ไม่สับประงกและผู้ที่ประหลอดความสุขนั้นอยู่สูง พิสูจน์ได้ว่าพวกเขากำลังเคลื่อนไปข้างหน้าในหนทางของความรู้นี้ สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก จงปล่อยถั่วชิกพีหนึ่งกำมือแล้วเพียรพยายามที่จะได้รับอำนาจของการปกครองโลกจากพ่ออย่างเต็มที่ อย่าได้กลัวสิ่งใดๆ จงปราศจากความกลัว และคงอยู่อย่างเป็นอิสระจากบ่วงพันธะ ให้ใช้เวลาของลูกในหนทางที่มีค่า ในการที่จะหารายได้ที่แท้จริง จุดที่สอง จงลืมแผ่นดินแห่งความทุกข์นี้ และก็จดจำชีวาลยา นั่นก็คือแผ่นดินแห่งความสงบและแผ่นดินแห่งความสุข ให้นึกถึงหรือจำอุปสรรคของมายาได้ และคงอยู่อย่างระมัดระวังจากมัน พรของบัพตดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้พิชิตการติดยึด และเป็นตัวแห่งการจดจำ โดยการศึกษาและก็สอนบทเรียนของกีตะ บทเรียนแรกของความรู้ของกีตะก็คือจงเป็นดวงญาณที่ปราศจากร่าง บทเรียนสุดท้ายก็คือ จงมาเป็นผู้พิชิตการติดยึด และเป็นตัวแห่งการจดจำ บทเรียนแรกคือวิธีการ และบทเรียนสุดท้ายก็คือผลของวิธีการ ดังนั้นก่อนอื่นทั้งหมดให้ศึกษาบทเรียนเหล่านี้ ด้วยตัวของลูกเองในทุกๆชั่วขณะ แล้วต่อมาก็สอนคนอื่น ให้แสดงการกระทำที่สูงส่งที่ในการเห็นลูกแสดงการกระทำที่สูงส่ง ดวงญาณทั้งหลายก็จะแสดงการกระทำที่สูงส่ง และสามารถที่จะทำเส้นโชคของพวกเขานั้นให้สูงส่งได้ คติพจน์ในวันนี้ ให้หลอมอยู่ในความรักของพระเจ้า แล้วลูกก็จะได้รับการปลดปล่อยออกจากการต้องทำงานหนัก อัจฉาโอมชาติ